สวัสดีครับ Duolist Destiny นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง deck profile Live Twin นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันพักใหญ่เกือบ สาม อาทิตย์เกือบ สี่ อาทิตย์เลยเนาะก็ไม่มีเขาเรียกไงดีอะ ช่วงนี้ติด Stellar Blade เนาะก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ แล้วก็ คู่ผมไม่มาอีกแล้วช่วงนี้ เอาเป็นว่าเรามาพูดถึง deck profile นะครับเอ่อ deck Live Twin ของเราเนี่ยก็จะ run สี่สิบ ใบนะไม่มากกว่านั้น แต่อันนี้จะเป็นแนวทางในการจัดของผมเนาะ คนอื่นจะจัดยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่ง deck เราเนี่ยจะเป็น one card combo นั่นเองครับ อ่ามาพูดถึงทีละใบเลยแล้วกัน ใบแรกครับเรียร่า เป็นใบเปิดใส่ที่ สาม ใบก็ เป็น starter นั่นแหละ เวลาลงแล้วบอร์ดโล่งก็เรียกคิซิคิวจากกองนั่นเองครับ ก็ใส่ที่ สาม เราก็ต้องเอา สาม ใบอยู่แล้ว ถัดไปครับ คิซิคิวใส่ที่ สาม เหมือนกันครับ ก็เหมือนกันก็เหมือนเลียร่านั่นแหละ ก็ทั้งคู่เนี่ยก็เป็นตัวเรียกกันเองเนาะ ถ้าคิซิคิวลงเดี่ยวๆ ก็เรียกเลียร่าเลียร่าลงเดี่ยวๆ ก็ลงคิซิคิว ทั้งสองคนเนี่ยก็จะเป็นตัวต่อบอร์ด ซึ่งกันและกันนั่นเอง ก็เป็นใบ starter เหมือนกันเนาะ แต่ส่วนใหญ่คิซิคิวลงก่อนจะเก่งกว่านั่นเอง ถัดไปครับ เลียร่าล่างโดดจากมือกับคิซิคิวโดดจากมือครับ ทั้งสองคนก็จะเหมือนกันตรงที่เลียร่าต้องเห็นคิซิคิวในบอร์ดคนนี้ถึงจะได้โดด แล้วก็ส่วนคนนี้ถ้ามีเลียร่าในบอร์ด ก็สามารถโดดคนนี้ตามได้เพื่อเราโดน Imperm หรือโดน Ash สำหรับตัวเปิดเราพวกนี้ก็เป็น backup แผนสำรองของเราได้ครับ ก็ใส่คนอย่างละใบ ถัดไปก็จะเป็นของใหม่ครับ สวิตที่ใส่ที่ สอง นั่นเอง ตัวใบนี้ก็จะเป็นตัวกัน chain hand trap ตัวที่ chain ต่อ Live Twin เราก็คือทิ้งแล้ว negate ใบนั้น ไม่ได้ทำลายนะครับ และอย่างที่ สอง ก็คือสามารถชุบตัวเองมาทำบอร์ดต่อได้ ก็เป็นของใหม่ที่ทำให้ เล่นได้ง่ายขึ้น เป็นของใหม่ที่ทรงพลังมากขึ้นครับ ถัดไปครับก็จะเป็นของ Unchain นั่นเองก็ใส่ใบนี้ติดไว้ใบหนึ่งก็จะเอาไว้หา search ของเล่นต่อแล้วก็ปูบอร์ดต่อนะครับ ใส่ที่ใบหนึ่ง ถัดไปครับ Ash Blossom ใส่ที่ สาม ใบนั่นเองก็เป็นใบสามัญประจำบ้านนะครับ โดนโดน Maxx C เราปาใบนี้ค่ะ อีกฝั่งจะ search กองเราปาใบนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องพูดเนาะแอดยังไงก็ต้อง สาม อยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่ต้องพูดมากกว่านั้น ถัดไปครับ Lock Bird ใส่ที่ สาม ใบครับ Lock Bird ใน patch เนี้ยผมว่ายังไงก็ยังดีอยู่ครับ แล้ว deck เราไม่ได้แพ้ Lock Bird ขนาดนั้นครับ คือถ้าเราโดน Maxx C เนี่ย เราก็สามารถปา Lock Bird ให้เขาจั่วแค่ใบเดียวได้เหมือนกัน เพราะ deck เรามันจะ search แค่กองแค่ครั้งเดียวถ้าไม่เปิดด้วยเวทเนาะ เราจะ search กองเพียงแค่ครั้งเดียวนั่นเองทำให้ใบเนี้ยก็ใส่ Lock Bird ดักคู่ต่อสู้ไว้ได้ครับ ถัดไปครับ Ghost Bell Ghost Bell ก็ไว้กันพวกชี้นิ้วอะไรพวกนั้นตอนเราปา hand trap นั่นเอง เพื่อเขาชี้นิ้วใส่ แล้วก็ปา Ghost Bell ขัด ได้เพื่อในบางครั้งเราอยากให้ Maxx C resolve เนาะถ้าเราโดนชี้นิ้ว ก็ใส่ไปที่สองใบ แล้วก็กันเขาชุบบอชุบหลุม ถัดไปครับสามัญประจำบ้าน Maxx C ที่สองใบครับ ก็ไม่ต้อง ทำให้เขาต้องคิดในการเล่นมากขึ้นเนาะ ยังไงก็ต้องใส่สองอยู่แล้วการ์ดใบเนี้ยทิ้งปุ๊บ ฝั่งตรงข้ามต้องคิดหนักแล้วว่าจะลำฝ่าหรือว่าจะหยุดผ่าน turn เนาะ Maxx C ยังไงก็ต้องคุยกันอยู่แล้วว่าใส่ที่สองเพราะมันโดน semi limit นิบิรุใส่ที่หนึ่งครับ เพื่อเราโดนนิบิรุเราใช้ชี้ดาบ move นิบิรุออกทำให้เราปกป้องกันตัวเองจากนิบิรุได้ หรืออีกฝั่งเล่นปูบอร์ดลงเกินห้าตัวก็นิบิรุได้ ถัดไปครับก็จะเป็น engine รองครับ Fiendsmith Engine นั่นเองก็จะใส่อย่างละใบ ใบนี้ไว้ search เวทใบนี้โดนทิ้ง special ใบนี้ไว้ถมเอ่อ Engraver นั่นเองก็ Fiendsmith Package เนาะ เป็น Fiendsmith Package ยังไงก็ต้องใส่ ถัดไปก็จะเข้าสู่ เวทนะครับ ก็จะใส่ Secret Password ใส่ที่สามใบ Secret Password เนี่ยก็จะไว้ search เวทต่อเนื่องต่อนะ ก็ไม่มีอะไรก็เป็นใบเป็นใบเปิดนั่นแหละ เป็นใบเปิดเหมือนของ Cyber Dragon นั่นแหละ อะไรพวกนี้แต่ใบนี้ก็เอาไว้ search เวทต่อเนื่องต่อ มันก็มีโอกาสที่เราจะโดนล็อก burst หยุดตรงนั้น ถ้าเราโดนล็อก burst เราก็จะเจ็บหน่อยเพราะว่าเราเพราะใบเนี้ยมันต้องหาเวทต่อแล้วเวทก็ต้องหาอีกทีหนึ่งใบเนี้ยก็จะเจ็บหน่อยครับ แต่ก็ยังไงก็ต้องใส่เพราะมันเป็นใบเปิด ถัดไปเวทต่อเนื่องครับ ใบนี้ก็จะมาเป็นใบต่อจากโดน Secret Password Secret Password search ใบนี้ แล้วใบนี้ค่อยไป search monster ต่อนั่นเองก็คือเรล่าหรือคิซิคิวก็ได้ แต่ถ้ามีคิซิคิวหรือเรล่าอยู่แล้วก็ search ใบกัน hand trap ก็ได้ก็คือใบ Sweet Treat นั่นเอง ก็ใส่ที่สามใบแล้วก็มี burn life ฝ่ายซึ่งการ burn life ก็ไม่ได้มีอะไรมาก พัดใส่ที่ใบเดียว ก็ตามที่รู้ๆกันเนาะพัดก็เผื่อเราโดนแม็กซีโดน อูราระอะไรพวกนี้เราใช้ใบนี้ทำให้ฝ่ายมือ มือลดหรือเราได้จั่วสองหาของ ชี้นิ้วสองใบนั่นเองก็ชี้นิ้วก็ไว้กัน hand trap นั่นเอง ถัดไป อของ Fiendsmith เวทเวทของ Fiendsmith ก็ไว้ search แรลลี่แรลลี่โดนทิ้ง special แค่นั้นครับ ชี้ดาบ ใส่ที่ หนึ่งใบ ก็พอโดน limit เนาะเอาไว้กัน hand trap อย่างสุดท้าย Imperm ใส่สามใบครับ ก็สามัญประจำบ้านครับ และอย่างสุดท้ายก็กับดักของ Unchained ใส่ที่หนึ่งใบชุบบอร์ด ก็จะ ทั้งหมดเนี่ย อ่ะตามที่ดูไปทั้งหมดก็จะเป็น deck สี่สิบ ใบนะครับ ไม่มีมากกว่านั้น ผมจะเล่นเป็นไปได้ถ้าเกิด ผมจะเล่นไม่เกิน สี่สิบ นั่นแหละ ยูกิผมรู้สึกใส่มากกว่านั้น ผมรู้สึกจั่วไม่ไหว มาพูดถึง Extra Deck สิบห้า ใบ ซึ่ง Extra Deck อะมันจะไปกึ่ง Casual หน่อยๆเนาะ ก็คือบางใบผมอาจจะไม่ได้ใส่ของดีๆ เข้าไปบางใบเนาะ เริ่มมาก็เริ่มจาก Evil Twin Engine ครับ ก็คิซิคิวร่างใหม่ใบหนึ่งตัวคิซิคิวกับเรียร่าลิงสองอย่างละใบ แล้วก็ตัว Trouble Sunny ใส่ใบหนึ่งถ้าก็ใบเนี้ยเป็นใบใหม่ที่เราสามารถโม่ Sweet Treat แล้ว Sweet Treat ก็มาตั้งบอร์ดต่อได้อะไรแค่นั้น พวกนี้ก็จะเป็นของ Evil Twin ที่เราจะใช้กันในชุดในบล็อกนี้เนาะ ถัดไปก็จะเป็น อืม ถัดไปเดี๋ยวผมลืมอ๋อ ถัดไปครับก็ Fiendsmith Engine นั่นเอง ก็ไม่มีอะไรก็ตามที่รู้เนาะ Fiendsmith Engine ถ้าคนเล่นยูกิก็จะรู้ว่ามัน broken ขนาดไหน มันเป็น one card combo ไม่ได้ไม่จำเป็นต้อง normal เลยถ้าเปิดด้วย Engraver เนาะก็ใส่อย่างละใบ ผมไม่ได้ใส่ร่าง Attack คูณสองแล้วก็ Unchained Engine ซึ่งใบเนี้ยเราจะแทนเป็น เอส พี Little Knight ก็ได้ครับ แต่ผมเราเล่นเป็น Casual ไงก็เลยไม่ได้ใส่ เอส พี แต่บางคนอยากเปลี่ยนเป็น เอส พี Little Knight ก็แล้วแต่ผมมองว่าก็เปลี่ยนเป็น เอส พี ก็ได้ครับ แต่ผมใส่ใบนี้ไว้เฉยๆ แล้วก็ Nightmare Griffin กับ Unicorn ก็ใส่อย่างละใบไว้เนาะ และสุดแล้วก็ About กับเอ่อใบนี้ก็ลิงห้าตัวลิงห้าเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสก็เปลี่ยนไปเป็น เปลี่ยนไปเป็นไทฟอนก็ได้ครับ list ก็จะประมาณนี้ครับ ทั้งหมดก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูอันนี้ก็เป็น list เอ่อ Live Twin ของผมเนาะซึ่งก็จะมีบางใบที่แบบบางคนคิดว่าใส่มาทำไมก็มันเป็นสไตล์ของผมเนาะแต่บางคนจะไปแก้ก็ไปแก้สองใบนี้ก็ได้ ผมไม่ไม่ว่ากัน ขอบคุณครับ เจอกันเดี๋ยวในเร็วๆนี้คงมา list ผมอะผมจะถ่ายแล้ว จะเลิกขี้เกียจแล้วขอบคุณนะครับ